โอ้โห คุณแม่ครับผมสงสัยเหลือเกินคุณแม่ใช้อะไรครับเสียงถึงได้ดีขนาดนี้คุณแม่กินอะไรฮะ คุณแม่กินลีโอเหรอครับโอ้โห ถ้าผมกินนี่จะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหมอ้าวแล้วผมจะเสียงดีเหมือนแม่ได้ไงล่ะทีนี้
แน่นๆเลยนะคะแม่ๆนะคะมากันเต็มไปหมดเลยนะคะแม่
คุณแม่มีทริคไหมคุณแม่มีทริคไหม ฮะ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาฟังเพลงต่อไปเลยครับเพลงนี้ครับ
สวัสดีแม่ๆทุกคนเลยนะคะขอบขอบคุณอ่ามาลัยน้ำใจมาลัยออนไลน์ที่มอบให้ลูกชายมาด้วยนะคะแม่ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะวันนี้ก็เปียกปอนนิดนึงนะคะเพราะด้วยฝนตกเนาะก็เลยออกมาอยู่กันใน อ่าห้องนะคะห้องจัดเลี้ยงนะคะ
เอาครับ
ใครเข้ามาแล้วนะคะแม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกชายด้วยนะคะแม่นะกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ
คุณแม่ขอเพลง เสียงแคนจากแมน เสียงแคนจากแมนชั่น
เพราะแม่แม่บางท่านไม่ทราบว่าเราไลฟ์สดแล้วเนาะ
ได้ยินเสียงแคนดังลอยแลมาจากแดนชน ไผ่น้องพระกูน้องนั้น คนไกลบ้านมา บ่นอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะออกมาค่ะแม่ออกมาออกมาค่ะแม่ออกมาค่ะพอแล้วพอแล้วค่ะแม่
ฟังเพลงต่อไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ กลางดงวัน ที่เจอ ที่เฝ้ายืนสู้เรา ได้ รักกับไม้ น้องชอบชายเจ้าทรงถึง อยู่กลางคณา เป็นเวลา หนึ่งเสียงปืนปัง ไม่คำนึงเลย เชียว จอมอ เขียนใส่ซองส่งสีฟ้า ที่ถึงรา ลืมข้าวปลาไปแล้วหายเหนื่อยหายเพลียผ่านเสียสิบกว่าเที่ยวนั่งยิ้มคนเดียวใจเลี้ยวถึงกองดู เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังค์ละหัวอก คว้าเอ็มสิบหกหลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ คลำหลวงพ่อองค์น้อยมองไปสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายก็สู้ให้โลกรู้ นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้ารอยช้ำจำได้ไหม นั่งตอบจอ เลิกก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจ ทันที ขอบคุณครับมาพบกันตรงนี้ฮะ เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังค์ละหัวอก คว้าเอ็มสิบหกหลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ คลำหลวงพ่อองค์น้อยมองไปสร้อยใจชื่นชู ดีร้ายก็สู้ให้โลกรู้ นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้ารอยช้ำจำได้ไหม นั่งตอบจอ เลิกก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหวหยุดหายใจ ทันที เพลงนี้ถูกใจกันไหมครับ อ่าเพลงนี้นะ มอบ ให้กับทุกคนอะไรนะฮะ